กุ้งถังก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใส่เนยนะครับผม เนยสัก2ก้อน เอาออกจากตู้เย็นนานนะครับ มันเลยละลายหน่อยนะ แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไป แล้วก็ผัดให้เหลือง ก็พริกเผานะครับ พริกเผาแม่ประนอม บวงเขาบ่ได้ปะ จบแล้ว ประมาณ1ช้อนนะครับ
อีก
หัวไฟหมด อีกบ่
เบิดหัน
เบิดบ่มันเผ็ดโพด มันสิบ่สมสูตร แล้วก็ผัดนะครับหอมเนยนะ น้ำซอสเท่าหน่อยบ่ เข้มข้น แล้วก็ซอสพริก พริกหรือมะเขือเทศก็ได้เอาเบิดดูนะ เดี๋ยวใส่พริกเผาเพิ่มก็ได้ พริกเผาเพิ่มอีกก็ได้ ผสมส่วน ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ผงปาปริก้า แล้วก็ ออริกิโน ใส่ลงไป ให้เพิกซี่หรือเปล่า แล้วก็ผัด อู้ มันข้นเกินนะทุกคน แล้วก็นมจืด ครึ่งกล่องครึ่งกล่อง น้ำซอสเราต้องเข้มข้น แล้วเราก็จะใส่กุ้งปลาหมึกข้าวโพดผักนะครับ นี่ ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดไฟเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมันไหม้
เอ๊ะโคตรน่ากินนะครับ
น้ำซอสให้มัน ข้น
นั่นละ ก็ดีว่ะ
สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับกลับมาครับคนเก่านะครับมื้อนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เข้ามาครับ กุ้งถังนะครับ ผม กุ้งถังนะครับเฮ็ดเองนะครับ ผมเห็นไหม
กินได้บ่เนาะ
แซ่บ วิธีเฮ็ดก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ผม มีกุ้งมีปลาหมึกมีข้าวโพดนะครับบักหอยกับปูบ่ได้ใส่คันใส่มันจะกลายเป็นทะเลนะครับ กุ้งเราต้องเน้นกุ้งนะครับ มา เริ่มกันเลยกิน ขอชิมปลาหมึกก่อน เฮ็ดเอง บ่นัวปานใดเนาะบ่เฮาบ่ได้ใส่เกลือนี่หว่า แซ่บคือกิน
หวาน
กุ้งครับ
กุ้งตัวน้อย แกะแต่หัวล่ะ
กุ้งน้อย ตลาดตอนไปซื้อเขาเก็บเบิดแล้วนะ เป็นไง ครับ ให้พริกเผาของร้านนึงนึกว่าจะเผ็ด ผักโรยหน้าก็บ่มี ทานกินทางนี้วะปอกเปลือก ปอกเปลือกได้มันคาคอ จิ้มน้ำซอสจักหน่อย บ่ปอกบ่ดีป่ะ หรือคือกินหัวกูนี่ บ่ปอกบ่ปอกว่ะเนาะ กินเข้าไป
กุ้งถังก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ็ดนี่เฮ็ดหยังผมก็บ่ฮู้ ผมเห็นว่ามันเป็นตาแซ่บผมก็เลยเอามา ข้าวโพด หอมเลย
อืมคุยคุย เปลือกกุ้งมันบางอยู่เปลือก แซ่บบ่
แซ่บ
นี่ไหม
แซ่บ แซ่บบ่ ทำเขาขนาดต้มด้วยเกลือนี่นัวกว่า
บรรยากาศก็ดี
ขออภัยในเสียงรถนะครับเพราะว่าอยู่ข้างทาง ตอนแรกว่าจะว่าไปทานในป่าของเก่า ฝนมันตก
บ่มีหม้องอยู่
ก็ได้ถ่ายหน้าห้องรถแล่นผ่าน แซ่บว่ะ ถ้าใส่นัวกว่านี้อู้สุดยอด ว่าใส่นุ่มหลายบ่มันเลยบ่เข้มข้นปานใด
บ่รู้
แม่น
เอาหมกพริกมาใส่อีกอะ
กินคำนี้แหละ แซ่บแล้ว
น้ำจิ้ม ซอสสูตรเข้มข้น อืมยังปลาหมึก
พยายามสิหากุ้งตัวใหญ่ๆส่ำแขนมากิน แต่สิไปซื้อไสนะ
หาบ่ได้
สั่งออนไลน์ก็บ่กล้าสั่งว่ะย้านมันถูกกุ้งเน่า เอาไว้ฉลอง 1,000 ซับนะครับเนาะ
เบิดบ่นี่
เบิด ทุกคลิปบ่เคยเบิดคลิปนี้ต้องเบิด
อิ่มเลยนี่
กุ้งก็กินเบิดเปลือก
เปลือกอ่อนๆ อืม มักข้าวโพดหวานแห้งไหม
ดำ
อืม
เราข้าวโพดหวานเนาะ
อืม บ่สุก
โอ้
<laughs>
รอบหน้าเราต้องใส่เกลือนำ หูแล้ว อันนี้เป็นการเฮ็ดเทื่อแรก
ถือว่าบ่เลว เอาหมูถัง
หมูถังบ่
หมูสามชั้นถัง
ได้ เป็นหยังคือเอิ้นถังบ่เขาใส่ถังมาเสิร์ฟเขาเลยเอิ้นถัง เขาบ่ใส่ถังนะ ถังเขาบ่ได้ล้าง <laughs> หมูสามชั้นถังได้ น่าจะแซ่บว่ะ
ช่วงนี้ กินสุกไปก่อน
นะ อันนี้ดิบๆเราจะสิพยายามเซากินนะ
แซ่บบักข้าวโพดไหม
หนักบอกแล้ว
อืม มัน เป็นมัน อืมอยากนำเด้หั้นเนาะ
<laughs> ลองปอกกุ้งจิ้มกินมันกันดู เพื่อมันแสบปะ อาไปเนี่ย
อืม อืม
โอ้ย
นั่นแหละ
เหี้ย
นั่นแหละ
ข้าติดปอกนะปอกหัวดอกมันนี่ ยำกินเบิดเลยเนี่ย ปอกหลายเฮียซ้ำ การเฮ็ด YouTube เนี่ย เฮ็ดกินแบบนี้ ดีอย่างหนึ่ง หลายอย่างอยู่
แซ่บ
หนึ่งคือผมบ่เคยเฮ็ดอาหารบ่เคยเฮ็ดแนวกินเลย ผมเฮ็ด YouTube เลยเฮ็ดกินเองเห็นบ่ เฮ็ด มันก็เฮ็ดเป็นนำบัดนี้ อันนี้เทื่อแรก อันนี้ก็เทื่อแรกที่เฮ็ด ตำหุ่งก็เทื่อแรก ซอยจุ๊เทื่อแรก เปิดประสบการณ์ใหม่
อึมนะ
ตาย ตายเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อิหยัง
ไม่แบดเบิร์ด
<laughs> บางว่าไปต้องโดน
จบข่าวไม่แบดเบิร์ดห่างเอ้ย เดี๋ยวต้องไปพากเอาเนาะ บ่ดีเด้อไม่หัวหัน จ่ายข้าวเดียว ถ่ายคลิป10 นาที ทำแม่ก็พูดอะ
เอาแม่เจ้า ก็อิ่มละ
แบ่งกัน
อืมเสียงยังวะ รู้สึกจั่งใดกับกล้องไมค์แบตเบิด
เซ็งเลยว่ะ เสียงกินก็สิคงสิบ่ได้ยินนะเนาะ บ่รู้ว่าเบิดตอนใด
ตัวสุดท้าย
พอดีอิ่มกุ้งโลนึง โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ ไมค์แบตเบิดก็ขอโทษขออภัยไว้นำนะครับ เทื่อหน้าเดี๋ยวสิเตรียมดีๆกว่านี้นะ นี่ครับผม ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับผม คลิปหน้าอยากให้เป็นหยังก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เนาะ แล้วมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย